ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะผมช่อง Mind K Channel รอบหนึ่งนะครับผมวันนี้เราจะไม่พูดแบบกราบอะไรอย่างนี้นะครับผมเพราะว่ามันแอะเวลาทำแบบพูดเวลาพูดแบบกราบอย่างเงี้ยพอลิ้นมันสั่นเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นนะผมจะพูดไม่ค่อยชัดอะเช่นกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนท่านผู้ชมทุกคนจะเป็นอย่างเงี้ยก็เลยมาแบบ soft ๆดีกว่า กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ <laughs> โอเคเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับก็สำหรับคนนี้นะครับหลายๆคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาเขาดีนะครับจากหลายๆรายการที่จัดการแข่งขัน beatbox ขึ้นมานะครับผมใช่ฮะคนนี้เขาเป็นกรรมการในการตัดสินการแข่งขัน beatbox นั่นเองนะหลายคนที่ดูการแข่งขัน beatbox นะครับอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาเขานะครับก็คือเขาเป็นกรรมการนั่นเองนะครับผมแต่ที่หลายๆคนยังไม่รู้นะครับก็คือว่าเขาเป็นถึงอดีตแชมป์โลกของ beatbox เลยนะครับผมส่วนประวัติผลงานนะครับเดี๋ยวเรามาเล่าทีหลังนะครับผมเดี๋ยวเราขออธิบายก่อนนะครับว่าในคลิปนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับผมหลังจากที่ Sweet Beatbox นะครับจัดการแข่งขัน เอส บี เอ แค แคก what the ก็หลังจากที่ช่อง Sweet Beatbox นะครับผมจัดการแข่งขัน เอส บี เอ Kickback Battle ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำการแข่งขันเรียบร้อยชิงแชมป์เรียบร้อยแล้วนะครับผมทาง Sweet Beatbox ก็ไม่รอช้านะครับผมจัดการแข่งขันขึ้นมาต่อนะครับโดยการแข่งขันที่มีชื่อว่า GBB World League สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับหรือว่า Grand Beatbox World League สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเกิดพูดเป็นชื่อเต็มนะครับ GBB ย่อมาจาก Grand Beatbox นะครับผมสำหรับการแข่งขัน GBB World League สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมในช่วงนี้นะครับยังอยู่ในการส่ง wild card อยู่นะครับผมก็คือให้นักแข่ง beatbox นะครับแนะนำตัวด้วยการ beatbox นะครับแล้วก็ส่งคลิปไปให้ทาง Sweet Beatbox ดูนะครับผมและครั้งนี้ก็จะต้องมาลุ้นกันนะครับว่าเขาจะผ่านการคัดเลือกเพื่อไปแข่งหรือเปล่านะครับผมก็คือเป็นคลิปการสมัคร beatbox นี่แหละโดยการ beatbox ของตัวเองนะครับผมก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับเป็นคลิปของชายคนนี้นะครับที่เขาส่ง wild card ไป GBB World League สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็คือการสมัคร beatbox อะไรนี่แหละนะครับผมเราแวะไปฟังผลงานเขาดีกว่านะครับกับชายคนนี้นะครับที่มีชื่อว่า ALEM นะครับผมเพื่อที่เวลาเราดูเขา beatbox เราจะได้ลุ้นว่าเฮ้ยเขาไปถึงระดับแชมป์โลกนู่นนี่นั่นนี่นั่นเลยนะเราก็จะลุ้นไงว่าเขาจะเล่นอะไรบ้างมันทำให้เราอินเข้าไปใหญ่นะครับผมดีกรีแบบแชมป์โลกเลยนะเออค่ะโอเคเราแวะไปดูผลงานเขากันดีกว่านะครับว่ามีแชมป์อะไรบ้างนะครับคร่าวๆนะครับผมและตอนนี้นะครับผมเราก็มาอยู่กับเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า human beatbox dot com นั่นเองนะครับเป็นเว็บไซต์ที่รวมเกี่ยวกับ beatbox นะครับมีหลายหมวดหมู่มากนะครับไม่ว่าจะเป็นวิดีโอการสอนหรือว่าเป็นกลุ่มหรือว่าเป็นการค้าขายพวกแบบสินค้าลิขสิทธิ์เกี่ยวกับ beatbox นะครับผมใครสนใจก็ลองไปดูกันได้นะครับผมและตอนนี้นะครับเราก็อยู่หน้าผลงานเขาเรียบร้อยนะครับผมบอกก่อนนะครับว่าผลงานนี้อาจจะไม่ครบทุกอันนะครับผมอันนี้คือจะคัดมาที่ว่าเขาได้รองแชมป์ได้แชมป์หรืออะไรอย่างนี้นะครับแบบที่น่าสนใจเรามาเริ่มที่อันแรกกันนะครับผมอันแรกก็น่าสนใจมากแล้วนะครับก็คือเขาเป็นแชมป์ beatbox โลกปี สองพันสิบห้า นะครับผมแชมเปี้ยน Beatbox Battle World Championship สองพันสิบห้า นั่นเองนะครับผมส่วนอันที่สองนะครับเป็นแชมป์ฝรั่งเศสปี สองพัน หนึ่งสาม อันที่สามนะครับเป็นแชมป์ แอล เอ ครับ beatbox ปี สองพันสิบ และ สองพันสิบเอ็ด นะครับส่วน สอง อันสุดท้ายนะครับอันที่ สี่ กับอันที่ ห้า นะครับไม่ใช่เป็นการ solo beatbox นะครับไม่ใช่แบบ หนึ่ง หนึ่ง เดียวๆนะครับแต่จะเป็นการ tag team นั่นเองก็คือ สอง versus สอง นะครับผมก็คือเรียกว่า tag team นั่นเองนะครับเรามาเริ่มอันแรกของการ tag team ดีกว่านะครับพอเปิดมาอันแรกนะครับผมก็คือเป็นแชมป์โลก tag team ปี สองพันสิบห้า นะครับและอันต่อมานะครับก็เป็น tag team แชมป์ฝรั่งเศสปี สองพันสิบสาม นะครับผมก็คือเป็นแชมป์โลก สอง รอบแล้วแต่อันแรกจะเป็นการโซโล่เดี่ยวนะครับ หนึ่ง หนึ่ง แล้วอันต่อมาก็คือเป็น สอง สอง นะครับตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าคลิปวิดีโอของเขาเรียบร้อยนะครับผมเราขอสนใจสิ่งรอบข้างเล็กน้อยนะครับผมก็คือว่าคลิปนี้นะครับโพสต์เมื่อวันที่ สี่ เมษายนนะครับหรือเมื่อ สาม วันที่แล้วนะครับเป็นไงโพสต์แบบล่าสุดเลยนะครับผมมีคนดูไปแล้วแสนกว่าคนนะครับผมโอเคเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าการกลับมาของอดีตแชมป์โลกนะครับผมจะโหดขนาดไหนนะครับผม
Hey yo everybody, it's ALEM. This is my solo wildcard for the G B B twenty twenty-one World League.
He come back ครับผม
Let's go. Okay.
เฮ้ย นี่เป็นโน้ตโอซาโฮเขาไม่ใช่เหรอ ใช่ใช่ใช่จำได้จำได้
ALEM new school, old school, no school. ALEM is back. I am the father of the new school.
นี่ เฮ้ย มัน
Yeah, but I am the father of the new school. Mm, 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 mm,
เปลี่ยนเป็นโทนเบสเลยนะครับ โอ้ my god
I am the father of the new school.
เป็นไงเฮ้ยเออเป็นไง <laughs> โหดไหมคือหลายๆคนที่ติดตามเข้ามาดีทุกคนจะรู้ใช่ไหมว่าเขาอะเล่นแบบแนวโอสคูใช่ไหมคือเล่นแบบไม่กี่เสียงหรอกเป็นเสียงแบบหลักๆที่เราใช้กันบ่อยๆนะครับแต่เขาจะมาเล่นแบบแนวที่แบบรัว clean เทคนิคเรื่องของจังหวะการนับจังหวะของเวลาอะไรอย่างเงี้ยเราจะเห็นเขาในสไตล์แบบนั้นแต่ในวันนี้นะครับก็มีสิ่ง special sound ใหม่ๆเยอะมากนะครับพอไปรวมกับ old school new school ก็กลายเป็น faster of new school ไปเลยนะครับผมหลายๆคนที่ติดตามเข้ามาดีจะรู้สึกแบบคิดถึงมากเลยนะคือโน้ตที่เขาเล่นอะ โน้ตเนี่ยเป็นโน้ตที่เขาเล่นแบบนานมากนานแบบที่ผมสมัยผมเริ่มฝึก beatbox เลยอ่ะคนเนี่ยเขาเป็นไอดอลแบบสุดดวงใจของผมเลยนะคือตอนที่ผมเริ่มฝึก beatbox ใหม่ๆเนี่ยคือเขาเป็นแรงบันดาลใจให้ผมมากๆเลยคือตอนนั้นเป็นไอดอลผมเลยในการแบบที่เราจะฝึก beatbox ต่อนะครับเพราะว่าถ้าย้อนไปในหลายๆปีก่อนคนรู้จัก beatbox น้อยมากนะครับ แล้วทีนี้เวลาเราแบบฝึก beatbox เนี่ยช่วงแรกๆเสียงเราจะไม่แน่นใช่ไหมแบบ น้ำลายออก อะไรแบบนี้คนก็จะบูลลี่ว่าเล่นน้ำลายเล่นอะไรเงี้ยทำให้เราเวลาฝึกเนี่ยเราก็ต้องไปแอบฝึกไปอะไรเงี้ยแต่คนนี้นะครับทำให้ผมแบบมั่นใจกับเกี่ยวกับการ beatbox นะครับคือเป็นไอดอลผมแบบ ตั้งแต่แรกเลยอ่ะเออเริ่มฝึก beatbox เลยคือดูแต่เขาอ่ะแต่ปัจจุบันก็คือตอนนี้ก็ไปคลั่งชอบดีโลเนี่ยครับผมประมาณนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเมื่ออดีตแชมป์โลกนะครับกลับมาแข่งอีกรอบหนึ่งนะครับบอกเลยว่าผมอดใจรอดูไม่ไหวเลยครับแต่ในคลิปนี้เป็นคลิปแค่ wildcard นะครับไม่ใช่การแข่งขันนะครับกำลังอยู่ในช่วงของการคัดเลือกนะครับไม่ใช่การแข่งขันนะครับก็คือเพิ่งจะเร็วๆนี้เองนะครับก็รอติดตามกันได้นะครับหรือว่าจะให้ดูคลิปการส่ง beatbox ของใครนะครับก็คอมเมนต์บอกมาได้นะครับผมส่วนคลิปการแข่งขันนะครับ World League GBB นะครับผมถ้าออกมาเมื่อไหร่นะครับผมจะรีบทำคลิปอธิบายให้เร็วๆนะครับผมแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับบอกเลยว่าหลายๆคนอาจจะคิดถึงเขามากนะครับหลังจากที่เขาเป็นกรรมการมาตั้งนานนี่นะครับทุกคนจะเห็นนะครับว่าเขาเริ่มฝึกเสียง beatbox แบบนี่นะครับคลิปฝึก inward bass ของเขานะครับผมและอย่างล่าสุดนะครับเขาไปฝึกเสียงดีโลซิเปอร์นะครับผมส่วนช่องของเขานะครับสังเกตนะครับก็คือจะเป็นแนวแบบเดียวกับผมนะคือเป็นแนวเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็คือทำเกี่ยวกับการแบบ beatbox เกี่ยวกับการแกล้งคนแล้วก็ reaction นะครับผมมีแบบโอเมโก้ด้วยนะแบบไปแกล้งคนอะไรอย่างเงี้ยเอออะไรประมาณนี้นะครับส่วนคลิปการแข่งขันนะครับ World League GBB นะครับผมถ้าออกมาเมื่อไหร่นะครับผมจะรีบทำคลิปอธิบายให้เร็วๆนะครับผมแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับบอกเลยว่าหลายๆคนอาจจะคิดถึงเขามากนะครับหลังจากที่เขาเป็นกรรมการมาตั้งนานนะครับเขากลับมาแข่งแล้วเออแต่ก็ยังไงได้ครับเขาก็ยังสุดเหมือนเดิมนะครับผม
Five years later. Four to six weeks later. One minute, thirty-seven seconds later.
Shake it. จึกจึก